จินตนาการภาพประเทศไทยที่ทะยานสู่อวกาศโลกไปพร้อมกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆในโลก แต่ประเทศไทยจะไปอวกาศได้จริงๆหรือเปล่า งานสำคัญอย่าง Bringing Thailand to Space ประเทศไทยจะไปอวกาศ ที่จัดโดยไทย PBS ร่วมกับพันธมิตรเครือข่ายด้านอวกาศ อาจเป็นก้าวแรกที่จุดประกายแรงบันดาลใจ และผลักดันชาติของเราให้เข้าสู่โลกกว้างใหญ่แห่งการสำรวจอวกาศอยากรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำไปสู่โอกาสอะไรบ้าง มาดูรายละเอียดกันเลยแต่ส่วนที่น่าสนใจคือการร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจัดงานธรรมดาแต่เป็นการเปิดประตูให้ทุกภาคส่วนได้แลกเปลี่ยนความรู้และมองเห็นอนาคตที่สดใสขึ้น หน้าหลัก https://galan.com/online section https://galan.com/online section ข่าวลีดข่าวย่อยประจำวัน https://galan.com/online section/1013/start=0 Bringing Thailand to Space ThaiPBS ภาคีเปิดเวทีสร้างแรงบันดาลใจผลักดันประเทศไทย สู่เวทีอวกาศโลก เผยแพร่ 18 พฤศจิกายน 2568 11:44 น.ปรับปรุง 18 พฤศจิกายน 2568 11:44 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือที่เรียกสั้นๆว่าไทย PBS โดยเฉพาะศูนย์ไทย PBS World ได้ร่วมมือกับพันธมิตรสำคัญในวงการอวกาศเพื่อจัดงาน Bringing Thailand to Space ประเทศไทยจะไปอวกาศ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สื่อสาธารณะอย่างไทย PBS เข้าจัดกิจกรรมในธีมอวกาศขนาดใหญ่ เช่นนี้งานนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเปิดเวทีให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอวกาศไทย ได้มารวมตัวกันแบ่งปันความรู้เชิงลึกสะท้อนภาพรวมความก้าวหน้าที่ผ่านมาและจุดประกายแรงบันดาลใจให้สังคมไทย ตระหนักถึงโอกาสและศักยภาพมหาศาลในด้านอวกาศเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงโลกกว้างใหญ่แห่งการสำรวจอวกาศมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องดวงดาวหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง พันธมิตรที่เข้าร่วมในครั้งนี้รวมถึงสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือในสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือGISTDAสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช Institute Space Education องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น JAXA สื่อออนไลน์ Space.co และเครือข่ายอื่นๆ งานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ที่ไทย PBS โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลเพื่อให้เห็นทิศทางอนาคตของอวกาศไทยอย่างชัดเจน แคลร์ ปัจฉิมานนท์ผู้อำนวยการศูนย์ไทย PBS World ได้กล่าวเปิดงานด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นว่า ในฐานะสื่อสาธารณะไทย PBS โดยศูนย์ไทย PBS World ได้จัดงานด้านอวกาศในรูปแบบนี้เป็นครั้งแรกเท่านั้นเอง โดยมีเป้าหมายหลักคือการปลุกแรงบันดาลใจให้กับคนไทย และเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ ได้มาพูดคุย และแบ่งปันความรู้กันอย่างเปิดกว้าง การร่วมมือในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับภาคส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของไทย PBS World ที่ไม่เพียงแต่จะนำเสนอข่าว สารจากต่างประเทศ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะเชื่อมโยงประเทศไทยกับเวทีโลก โดยเฉพาะในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และอวกาศเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ที่แข็งแกร่งสำหรับประเทศชาติ ณัฐวัฒน์ หงส์กาญจนกุล ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจอวกาศของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA ได้แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะเรื่องอวกาศเป็นภารกิจหลักที่ GISTDA ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 25 ปีแล้ว ซึ่งไทย PBS เองก็ให้การสนับสนุนภารกิจเหล่านี้มาตลอด โดยเฉพาะการนำเสนอข่าวสารด้านอวกาศอย่างสม่ำเสมอ และที่น่าสนใจคือ ดร.วิภูชี้ให้เห็นว่าเรื่องอวกาศไม่ได้ขับเคลื่อนโดยภาครัฐ หรือเอกชนเพียงฝ่ายเดียว แต่สื่อมวลชนก็มี บทบาทสำคัญในการผลักดันเช่นกันหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างเต็มที่โอกาสที่ประเทศไทยจะก้าวขึ้นสู่ระดับสากลในการพัฒนาอวกาศก็จะเป็นจริงได้อย่างแน่นอน ณัฐนนท์ดวงสูงเนินผู้ร่วมก่อตั้งและบรรณาธิการบริหารของ Spaceth.co ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของบทบาทสื่อในการกระตุ้นความสนใจและความตระหนักรู้ด้านอวกาศในหมู่ประชาชนไทย โดยระบุว่าปัจจุบันสื่อเกี่ยวกับอวกาศในไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ออนไลน์และกิจกรรมจริง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคนไทยเริ่มสนใจเรื่องอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม เพราะการเติบโตของสื่อเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่มาจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่ช่วยส่งเสริมให้คนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น ดร.วิภูรุโจปการผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวถึงหัวใจสำคัญของการที่ไทยจะเข้าสู่อวกาศโดยตั้งคำถามพื้นฐานว่าเราจะไปทำไมและเราต้องการปลายทางแบบไหนโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอวกาศที่ถือเป็นประเด็นใหญ่การเดินทางสู่อวกาศมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนความสามารถในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอวกาศและเศรษฐกิจอวกาศของประเทศ รวมถึงการสร้างงานที่มีรายได้สูงและสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีอวกาศภายในประเทศทำอย่างไรให้เศรษฐกิจอวกาศที่มีมูลค่าคาดการณ์ถึง 2,000 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในอีก 10 ปีข้างหน้าทำอย.ห้างไรให้ประเทศไทยสามารถมีส่วนร่วมในห่วงโซ่อุปทานโลกได้สัก 1% หรือ 2% นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนว่าทำไมเราจึงต้องไปอวกาศ ดร.วิภูกล่าวสรุปแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้ง บางคนอาจสงสัยว่าการลงทุนในอวกาศที่ดูไกลตัวเช่นนี้คุ้มค่าหรือไม่ โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาเช่นไทย ที่ยังมีปัญหาพื้นฐานอื่นๆ อยู่คุณคิดว่าการผลักดันเศรษฐกิจอวกาศควรเป็นลำดับความสำคัญสูงสุดหรือไม่ ลองอภิปรายกันดู นอกจากการเสวนาและกิจกรรมบนเวทีแล้ว ภายในงานยังมีนิทรรศการด้านอวกาศ จากหน่วยงานชั้นนำหลายแห่งเช่น NARIT ที่นำเสนอโดมท้องฟ้าจำลองและอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากเห็นว่าดวงดาวทำงานอย่างไรในแบบจำลอง GISTDA ที่โชว์เทคโนโลยีดาวเทียม และภารกิจอวกาศไทย สวทช NSTDA ที่ร่วมมือกับ JAXA ของญี่ปุ่น ในการแสดงโครงการความร่วมมืออวกาศและบูธกิจกรรมจากไทย PBS World สำนักสื่อดิจิทัล รวมถึงศูนย์สื่อสารและส่งเสริมการตลาดเพื่อสาธารณะที่จัดกิจกรรมเพื่อสื่อสารความรู้ผ่านสื่อหลากหลาย รูปแบบเช่นวิดีโอหรือเกมเชิงโต้ตอบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น งานนี้ยังมีเวิร์กช็อปเชิงเทคนิคสำหรับผู้ที่สนใจอวกาศเป็นพิเศษ เช่น Zero G Flight ซึ่งเป็นการอธิบายเบื้องลึกเบื้องหลังการทดลองในสภาวะไร้น้ำหนักสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพนักวิทยาศาสตร์ลอยตัวเพื่อทดสอบการเคลื่อนไหว ในอวกาศเหมือนในภาพยนตร์แต่จริงจัง และมีประโยชน์มาก สาธิตระบบจำลองการวางตัวในอวกาศ โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ Space Journalism ที่สอนเขียนข่าวอวกาศในยุค AI เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลดวงดาวอย่างไร รวมถึงเวที showcase หลากหลายหัวข้อเช่น Astronomy Space Mission ที่เล 5 ถึงสิ่งที่คนไทยกำลังทำในโครงการอวกาศ Space Communication ที่พูดถึงคนรุ่นใหม่ กับการสื่อสารอวกาศ Space Economy ที่อธิบายวิธีหาเงินจากอวกาศ เช่นการขายข้อมูลจากดาวเทียม เพื่อธุรกิจต่างๆ และ Sci-Tech Movie Show ที่นำผู้ชมไปเจาะลึกทฤษฎีวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในภาพยนตร์อวกาศดังๆ เช่น Interstellar หรือ Gravity เพื่อให้เห็นว่าทฤษฎีจริงเชื่อมโยงกับเรื่องบันเทิงอย่างไร โดยสรุปงาน Bringing Thailand to Space ถือเป็นจุดสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการผลักดันประเทศไทย สู่อวกาศโลก และช่วยให้สังคมตระหนักถึงศักยภาพอวกาศ ในฐานะโอกาสใหม่สำหรับอนาคตของชาติ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือการเดินทางสู่อวกาศอาจสร้างความขัดแย้งเช่น ควรให้ภาคเอกชนหรือรัฐเป็นผู้นำ หรือจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดาวเคราะห์ของเราหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการลงทุนในอวกาศ จะช่วยพัฒนาประเทศมากกว่าการแก้ปัญหาพื้นฐานอื่นๆ แสดงความคิดเห็นและร่วมอภิปรายในคอมเมนต์กันเถอะเราต่องการฟังเสียงจากคุณ ไม่พลาดทุกข่าวสารสาระความรู้และคอนเทนต์ คุณภาพติดตามไทย PBS ทุกช่องทางออนไลน์ได้ที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กเว็บไซต์ www.thaiPBS.or.th สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กแอปพลิเคชัน ThaiPBS สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กโซเชียลมีเดียไทย PBS Facebook YouTube X Line TikTok Instagram Threads LinkedIn.